ลมหนาวแรกของปีนี้พัดมาในเดือนตุลาคม ผมอยู่ที่อาม่าแคมปิ้งในวันที่ไร้ผู้คน ความเงียบสงบ ไร้ซึ่งเสียงจอแจหรือความวุ่นวายเหมือนกับที่ที่ผมจากมา ผมได้ทำในสิ่งที่ผมไม่ค่อยได้ทำในชีวิตประจำวัน อย่างการเดินเล่น มองต้นไม้ ท้องฟ้า และซึมซับบรรยากาศที่อยู่รอบตัว พอได้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปหลาย ๆ ที่ ผมกลับก็รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรง่าย ๆ อย่างเช่นการนั่งริมแม่น้ำ หรือการมาแคมปิ้งพักผ่อน โดยที่หัวสมองไม่ต้องคิดว่าจะต้องทำอะไรต่อไป แค่ปล่อยให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อยากนั่งก็นั่ง อยากเดินก็เดิน อยากจะชมวิวตรงไหนก็ปล่อยใจให้ชมไป ไม่ต้องคิดถึงวันข้างหน้าหรือวันที่ผ่านมา แค่เวลานี้ตอนนี้เท่านั้น ในช่วงเวลาที่โลกหมุนไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างถูกอัพขึ้นโซเชียลแบบเรียลไทม์ ผู้คนต่างถือโทรศัพท์แทบไม่วางมือ ผมกลับนึกถึงช่วงเวลาสมัยก่อน ช่วงเวลาที่เรายังแทบไม่มีเครื่องมือสื่อสาร หรือสิ่งต่างๆที่เป็นไปดั่งใจแบบทุกวันนี้ การจะทำอะไรสักอย่างต้องใช้ความพยายามอย่างมากและความตั้งใจ กว่าเราจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมา ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนั้นจึงมีค่ากว่าที่เราคิดในปัจจุบัน ผมนึกถึงช่วงเวลาในวัยเด็กที่ผมได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวมากกว่าปัจจุบัน ผมมักจะออกไปเล่นกับเพื่อนนอกบ้านและกลับมาในช่วงเย็น ในทุกๆเย็นที่มีการล้อมวงกินข้าว ผมจะได้เล่าทุกอย่างให้กับปู่กับย่าฟังอยู่เสมอ ว่าวันนี้ผมได้เจออะไรและทำอะไรมา ปู่กับย่าก็จะมีคำสอนดีๆที่คอยสอนผม เพื่อให้ผมได้เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และคำสอนเหล่านั้นก็ยังคอยช่วยชีวิตผมในวันที่หลงทางอยู่เสมอ เคยมีคนบอกว่าหน้าหนาวอาจทำให้เราคิดถึงใครสักคน แต่สำหรับผม ผมกลับคิดถึงตัวเองในวัยเด็ก ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความฝัน นั่นคือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตที่ผ่านมา